สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับชุดแผงวงจรควบคุมล้างอัดฉีดหยอดเหรียญ หก Channel นะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่ง ชุดที่ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วก็จะได้ตามคลิปนี้เลยนะครับ เริ่มจากนี่ครับ หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงหนึ่งตัว ทางด้าน Input ก็ label ก็จะเขียนไว้นะครับ Input สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ Output ก็คือ สิบสาม โวลต์ เอ ซี แปดร้อย มิลลิแอมป์โดยที่ทางด้าน Output ก็คือสีน้ำเงินกับแดงนะครับ ก็คือสายคู่นี้ สายคู่นี้ก็จะเป็น Output นะครับ Step Down จาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เหลือ สิบสาม โวลต์ เอ ซี นะครับ ส่วนทางด้าน Input ก็คือ Primary ก็คือคู่น้ำตาล คู่น้ำตาลก็คือฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็น primary สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เข้ามานะครับ output ก็คือ สิบสาม โวลต์ เอ ซี อันนี้เป็น secondary ฝั่งขาออก นี่คือตัวแรกนะครับ ที่เราจะได้ไป สอง ก็จะมี เซเว่น segment สี่หลักนะครับ แล้วก็นี่เป็นหน้ากากเป็นกระดาษห่อไว้นะครับ สามารถลอกได้แล้วก็เพื่อความเด่นชัดในการแสดงผล ก็จะเป็น เซเว่น segment สี่หลัก กับ connector เชื่อมต่อแผงวงจรนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นแผงวงจรควบคุม วงจรล้างอัดฉีดหยอดเหรียญ สามารถรองรับเหรียญแบงค์ คิว อาร์ Code ได้นะครับ รองรับ หก Channel โดยที่ เอส หนึ่ง จนถึง เอส หก ก็คือสวิตช์ปุ่มกด เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือปุ่มที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ สามารถควบคุมได้ หก Channel หก อุปกรณ์ ควบคุมโดย Microcontroller นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อสำหรับแสดงผลก็คือพอร์ตตัวนี้ แล้วก็เชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม สำหรับต่อลูกลอยที่เป็นของเหลวนะครับ ต่อเข้ากับแท้งที่เป็นลูกลอยได้ ตรงนี้โดยมีเรามีสายให้แล้ว สาม เส้นนะครับ สามารถเชื่อมต่อไปที่จุดของ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ได้ จุดเชื่อมต่อตรงนี้ก็จะเป็น เอ ซี in ก็คือฝั่งที่มาจาก secondary ฝั่งขาออกจากหม้อแปลงนะครับ มาต่อเข้ากับ สอง จุดนี้ เพื่อเลี้ยงวงจร ตรงนี้ก็คือ ตัวนี้เป็นคอยนะครับสำหรับไปเชื่อมต่อเข้ากับ ตัวรับเหรียญตัวรับแบงค์หรือ คิว อาร์ Code แต่ด้านล่างเราทำการบัตรกรีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อไว้แล้ว สามารถนำ connector ตัวนี้ปลายปลายสายไปเสียบเข้ากับอุปกรณ์ ตัวรับเหรียญตัวรับแบงค์ หรือ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ จะมี Output หนึ่ง Output สอง Output สาม Output สี่ Output ห้า Output หก หนึ่ง Channel หนึ่ง Channel สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ สามารถไปควบคุมกับอุปกรณ์ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ หก อุปกรณ์ ส่วนที่เป็นขวาสุดนี้เป็น เอ ซี Input สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็คือเอา line กับ neutral เชื่อมต่อเข้าไป สอง จุดนี้ อันนี้ก็คือเป็นแผงวงจรควบคุมหลักสำหรับควบคุมอุปกรณ์ หก Channel อย่างเช่น ฉีดน้ำ ฉีดโฟม เป่าลม ล้างมือ ดูดฝุ่น พ่นเคลือบสี พ่นยางดำ เป็นต้นนะครับ ก็คือแผงวงจรแล้วก็ connector สำหรับเชื่อมต่อของเหลว แล้วก็สวิตช์ปุ่มกด มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เอส หนึ่ง ถึง เอส หก ก็ทำการเชื่อมต่อไปยังแผงวงจร โดยที่สังเกตจะมี connector ที่เป็นสายเหลืองกับ หรือจะเป็นสายสีอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ชุดที่เราจัดให้ แล้วก็มีแดงดำ แดงดำตรงนี้ให้ให้เข้าใจว่าเป็นไฟแสดงผล แต่ละ Channel นะครับ โดย Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สังเกตก็จะมีรีเลย์หกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ควบคุมอุปกรณ์ หก อุปกรณ์หลัก สังเกตก็จะมี แอล อี ดี นะครับ ของแต่ละ Channel ควบคุมไว้ ถ้า แอล อี ดี อยู่ตรงไหนก็คือสายคู่แดงดำนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อให้ถูก เขี้ยวเขาก็จะมีเขี้ยว นะครับ ก็เสียบเข้าไปให้ตรงตำแหน่ง ส่วนที่เป็นสายคู่เหลืองหรือจะเป็นสายสีอื่นนะครับ ก็คือสายที่มาจากสวิตช์ปุ่มกด ก็คือให้เชื่อมต่อเข้ากับ เอส หนึ่ง จนถึง เอส หก คือจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพียงเท่านี้นะครับ ก็เชื่อมต่อ แผงวงจรล้างอัฐิหยอดเหรียญหก Channel ได้ เมื่อเวลากดใช้งานไฟก็จะถูกแสดงผลเปล่งออกมาให้เราเห็นนะครับ แสดงว่าปุ่มนั้นมีการใช้งานอยู่ ก็นี้คือชุดอุปกรณ์อะไหล่ที่ ลูกค้าซื้อไปนะครับ จะเป็นวงจรล้างเลือดหยอดเหรียญหก Channel ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ หม้อแปลง เซเว่น Segment แสดงผล connector สาย สาม เส้นสำหรับเชื่อมต่อของเหลว แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แผงวงจรหลักควบคุม หก Channel ล้างอัฐิหยอดเหรียญ สวิตช์ปุ่มกด หก ตัวนะครับสำหรับเชื่อมต่อเข้ากับ เอส หนึ่ง ถึง เอส หก แล้วก็แสดงผล แอล อี ดี หนึ่งถึงหก นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อควบคุมได้ ฉีดน้ำฉีดโฟม เป่าลม ล้างมือดูดฝุ่น พ่นเคลือบสี พ่นยางดำ หรือบางคนจะไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการจะเป็น เจ็ดถึงแปด Channel ก็ได้ โดยใส่ใส่ selector ช่วยนะครับ สวิตช์เลือกในการควบคุมให้มากกว่า หก Channel นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ Channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ